สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ขอนำทุกท่านเข้าสู่สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นบนที่ดินในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่เดิมที่นี่เป็นที่ตั้งของราชตรีนามัยสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่าสนามม้านางเลิ้งนะคะ แต่ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระราชประสงค์ที่จะเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพระองค์ท่านจึงพระราชทานที่ดินผืนนี้ครอบคลุมอาณาบริเวณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ให้เป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญเรื่องป่าและน้ำตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆและพระราชทานให้เป็นสาธารณประโยชน์เป็นสวนสาธารณะของปวงชนชาวไทยภายใต้แนวคิดสวนแห่งความสุขและความยั่งยืนค่ะ
อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสร้างบนพื้นที่ที่เคยเป็นสนามม้านางเลิ้งในอดีต เป็นที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานให้เป็นสวนสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชน ครอบคลุมพื้นที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ เริ่มพัฒนาแบบตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ออกแบบภูมิสถาปัตย์ตามแบบอย่างโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แสดงให้เห็นถึงความผูกพันและความจงรักภักดีที่ประชาชนมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หล่อด้วยโลหะสำริด ความสูง เจ็ดเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร หรือขนาด สี่เท่าครึ่งของพระองค์จริง ฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หันพระพักตร์ไปทางพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต ประดิษฐานเหนือผังแปดเหลี่ยม ตามอย่างคติของพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ อันเป็นสัญลักษณ์เบื้องแรกแห่งการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สื่อความหมายว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระบรมเดชานุภาพ มีผู้แทนของปวงชนในแผ่นดินทั่วทั้งแปดทิศ ต่างน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแผ่นดินด้วยความจงรักภักดี มีอักษรพระปรมาภิไธย พปร ที่ด้านหน้าของแท่น พร้อมประดับแผ่นคำจารึกหล่อด้วยโลหะสำริดทั้งแปดทิศ ที่แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ จารึกพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมทั้งพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บริเวณโดยรอบของอุทยานเฉลิมพระเกียรติร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่กว่า สี่พันห้าร้อย ต้น จัดวางคล้ายคลึงป่าธรรมชาติ ปลูกไม้ที่มีความหมายและมีประโยชน์ อาทิ การปลูกพืชกรองฝุ่น การปลูกไม้โตเร็วเพื่อสร้างร่มเงา ต้นไม้ประจำจังหวัด ไม้หายากและพืชบำบัดน้ำ สร้างระบบนิเวศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญาไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกต้นรวงผึ้ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลูกต้นคำมอกหลวง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงปลูกต้นโมกหลวง และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงปลูกต้นรัตนพฤกษ์หรือคูณสายรุ้ง เป็นปฐมฤกษ์ กับทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าราชการ ภาคเอกชน และประชาชนที่เข้าร่วมในพิธี ได้ร่วมปลูกต้นไม้เพิ่มเติมด้วย วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติหลังจากนั้นทุกวันที่ สิบสาม ตุลาคมซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต และคณะรัฐมนตรีได้ขอพระราชทานพระมหากรุณากำหนดชื่อเป็นวันนวมินทรมหาราชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับวันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาและวางพานพุ่ม ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติเป็นประจำทุกปี อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแห่งนี้ นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริแล้ว ผู้คนยังได้รับความสุขจากธรรมชาติ ภายในสวนยังมีเส้นทางเดินและวิ่ง ทางปั่นจักรยาน มีสนามออกกำลังกายกลางแจ้ง ลานกิจกรรมและนันทนาการ ลานริมน้ำ ร้านค้าจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ลานจอดรถ และส่วนอำนวยความสะดวกมีการใช้พลังงานทดแทน รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาบริหารจัดการเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อม เสริมสร้างคุณภาพชีวิต พัฒนาร่างกายและจิตใจ เป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งได้เรียนรู้พระราชกรณียกิจ และแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่อไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงมหาดไทยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้นำพันไม้มงคลประจำจังหวัดจากทั่วประเทศ รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ ให้มาปลูกในอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และกระทรวงการต่างประเทศก็ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้คณะทูตานุทูตและกงสุลต่างประเทศที่มีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศไทย มาร่วมปลูกต้นไม้ด้วยความร่วมมือร่วมใจ แสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานและระหว่างประเทศอีกด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังประกอบไปด้วยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์กร รวมทั้งสถานศึกษาในพระปรมาภิไธยที่มาปลูกต้นไม้โดยพร้อมเพรียงกันอีกด้วยค่ะ นี่เป็นนิมิตหมายอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนทุกภาคส่วนได้ร่วมกันสนองพระราชปณิธาน ที่จะทำให้อุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ เป็นศูนย์รวมดวงใจของปวงชนชาวไทยทุกๆคนค่ะ นับจากนี้ต่อไปประชาชนทุกภาคส่วนก็ยังสามารถเข้ามาร่วมกันดูแลรักษาต้นไม้ให้สวยงามร่มรื่นและยั่งยืนตลอดไปค่ะ
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร โดยมีคณะทูตานุทูต กงสุลใหญ่ต่างประเทศประจำประเทศไทย องค์การระหว่างประเทศประจำประเทศไทย ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนจิตรลดา สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา หน่วยงานต่างๆ และจิตอาสาพระราชทาน ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างพร้อมเพรียงในการปลูกต้นไม้ ซึ่งเป็นพันไม้มงคลประจำจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทย และพันไม้หายาก เพื่อสนองพระราชปณิธานในการสร้างสรรค์ประโยชน์เพื่อส่วนรวม ในพื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าสามารถใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆได้อย่างกว้างขวาง และเป็นแหล่งเรียนรู้พระราชกรณียกิจและแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำอย่างยั่งยืน สวนดุสิตหรือเขาดินวนา ที่ต่อมาภายหลังเรียกว่าสวนสัตว์ดุสิต เป็นสถานที่สำคัญในอดีตแห่งหนึ่งของไทย ที่แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราช และสืบทอดต่อมาถึงรัชกาลปัจจุบัน ในการพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเขาดินวนาขึ้น ตั้งแต่พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสามสิบแปด หลังจากที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรกิจการสวนพฤกษชาติของต่างประเทศ จึงมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้นในประเทศไทย โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในพื้นที่ราบทางด้านทิศตะวันออก ติดคลองเปรมประชากร หรือถนนพระรามห้า ด้วยการขุดสระน้ำใหญ่ประกอบคูคลองระบายน้ำและถนน แล้วนำดินขึ้นมาเป็นเนินเขา เรียกว่าเขาดิน และปลูกพันไม้นานาชนิดโดยรอบเป็นสวนพฤกษชาติ โดยในขั้นต้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นสำหรับเป็นที่ประพาสทรงพระเกษมสำราญส่วนพระองค์และข้าราชบริพารฝ่ายในก่อน ดังนั้นสวนดุสิตหรือเขาดินวนาจึงเป็นส่วนหนึ่งในเขตพระราชฐานพระราชวังดุสิต ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด มีพระราชดำริที่จะทำนุบำรุงสวนแห่งนี้ให้กว้างขวางขึ้น และเปิดให้ประชาชนมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจด้วย ภายหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว คณะรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม จึงได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานสวนดุสิต เพื่อดำเนินการจัดทำเป็นสวนสาธารณะ และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด โดยให้เทศบาลนครกรุงเทพ รับบริเวณสวนดุสิตหรือเขาดินวนา สนามเสือป่า และสวนอัมพร มาจัดเป็นสวนสาธารณะได้ จึงมีการย้ายกวางดาวและสัตว์ชนิดต่างๆ มาจากสวนอัมพร และย้ายสัตว์บางชนิด เช่นจระเข้ ลิง จากสวนสรานรม มาไว้ที่เขาดินวนา อีกทั้งขอให้ทางสำนักพระราชวัง ส่งช้างหลวงมาให้ประชาชนได้ชมในวันอาทิตย์ จากนั้นทางเทศบาลนครกรุงเทพจึงเปิดสวนดุสิตให้ประชาชนเที่ยวชมและพักผ่อนหย่อนใจได้ เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และให้เรียกชื่อว่าสวนสัตว์ดุสิต ซึ่งถือได้ว่าเป็นสวนสัตว์แห่งแรกในประเทศไทย หลังจากดำเนินการมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า แปดสิบ ปี สวนสัตว์ดุสิตเริ่มมีสภาพเก่าทรุดโทรม และที่อยู่ของสัตว์ชนิดต่างๆเริ่มแออัด ขณะที่นักท่องเที่ยวมีจำนวนมากขึ้น จึงไม่สามารถให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งไม่สามารถปรับปรุงขยายพื้นที่ได้ ทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จึงมีแนวคิดที่จะย้ายสวนสัตว์ไปยังสถานที่ที่เหมาะสม หากแต่ยังไม่สามารถดำเนินการได้ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนทรงรับพระบรมราชาภิเษก พระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธย บริเวณคลองหก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ สามร้อย ไร่ เพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ ทดแทนสวนสัตว์ดุสิต หรือเขาดินวนา จึงมีการดำเนินโครงการก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ขึ้น โดยมีเป้าหมายเป็นสวนสัตว์ที่ทันสมัยระดับโลก ไร้กรงขัง ป้องกันอันตรายระหว่างคนกับสัตว์ ด้วยเทคนิคการก่อสร้าง เช่น สร้างเกาะกลางน้ำ หน้าผาสูง เป็นต้น รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านธรรมชาติและสัตว์ป่า การอนุรักษ์ การวิจัย และเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติ ที่สำคัญของประเทศและนานาชาติในระดับสากล คาดว่าจะเปิดให้บริการส่วนแรกได้ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเปิดให้บริการได้เต็มรูปแบบในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ในในส่วนที่หนึ่งเนี่ยในช่วงที่เราเรียกว่าเฟสหนึ่งเนี่ยเราจะเปิดสามโซนด้วยกันนะ
ค่ะ
โซนแรกเรียกว่าโซนสาธารณะเป็น Public Zone จุดเด่นของพื้นที่บริเวณนี้ประมาณสามสิบไร่จะเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติซึ่งจะจัดแสดงเรื่องของพระมหากรุณาธิคุณของพระราชวงศ์จักรีตามลำดับที่เกี่ยวข้องกับสวนสัตว์และที่สำคัญคือพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่ทรงพระราชทานที่ดินแปลงนี้ให้
ค่ะ
ก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกกล่าวประชาชนโดยเฉพาะสวนสาธารณะข้างหน้าเนี่ยก็จะมอบให้เป็นสมบัติของชุมชนแล้วก็ของของเมืองนี้ที่จะใช้ประโยชน์ได้ครับ แล้วก็ส่วนเฟสที่หนึ่งที่เหลือก็จะเป็นโซนจัดแสดงสัตว์นะครับก็ประกอบไปด้วยโซนของสัตว์เอเชียกับแอฟริกาที่จะเสร็จสิ้นในเฟสที่หนึ่งแล้วก็ด้านหลังจะเป็นอาคารสำนักงานกับอาคารที่ใช้สำหรับ
ค่ะ
สนับสนุนกิจการสวนสัตว์เช่นโรงพยาบาลสัตว์คลังอาหารสัตว์แล้วก็
อ๋อ
ศูนย์โภชนาการสัตว์ก็จะเสร็จในเฟสที่หนึ่งก่อนครับทั้งหมดของโครงการมีแบ่งออกเป็นสองระยะนะเฟสที่หนึ่งกับเฟสที่สองเฟสที่หนึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าอาคารหลักส่วนใหญ่จะเสร็จในเฟสที่หนึ่งนะครับส่วนแสดงสัตว์จะเสร็จในเฟสที่สองเฟสที่หนึ่งเนี่ยสองโซนก็คือเอเชียส่วน
ค่ะ
ส่วนโดยโดยมากของเอเชียกับแอฟริกาทั้งโซนนะครับแล้วก็ในส่วนของเฟสที่สองก็จะเป็นโซนของอเมริกาใต้นะครับกับ ทวีปออสเตรเลียที่เหลือก็จะสร้างในเฟสที่สองแบ่งออกเป็นสองช่วงสองช่วงงาน ครับ
ทั้งหมดกี่ไร่คะในสวนสัตว์แห่งใหม่แห่งนี้
ในพื้นที่ที่ได้รับพระราชกรุณาที่พระราชทานที่ดินแปลงนี้ให้เนี่ยนะครับก็ประมาณสามร้อยไร่ครับ
ค่ะ
สามร้อยไร่โดยพื้นที่บริเวณนี้ก็ถูกสร้างเป็นแนวยาวนะครับเราก็จัดสรรพื้นที่ให้เหมาะสมกับ ภูมิศาสตร์ที่ได้มาครับสิ่งแรกที่เราก็ต้องดูก็คือการสำรวจความเหมาะสมของพื้นที่
ค่ะ
เรียกว่าภูมิภูมิประเทศว่าเป็นอย่างไร เราพบว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สมัยก่อนเรียกทุ่งน้ำรังสิตนะครับเป็นพื้นที่รับน้ำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าท่านเห็นว่าทุ่งรังสิตเนี่ยเป็นพื้นที่จะรองรับน้ำจากภาคเหนือนะครับเป็นทุ่งน้ำขนาดใหญ่แล้วก็มีสัตว์ป่าอยู่ชุกชุมนะสัตว์ป่าที่อยู่ที่เนี่ยมีตั้งแต่ช้างเสือจระเข้เก้งกวางอยู่เต็มทุ่งนี้ไปหมดเลยฮะ
ค่ะ
เริ่มความเจริญเข้ามาในแต่ละช่วงเวลานะครับเริ่มต้นเริ่มต้นตั้งแต่ท่านตัดคลอง คลองหนึ่งคลองสองถึงคลองสิบหกก็เป็นถนนนี่แหละเพื่อให้สัญจรได้สะดวกนะพอเราทำความเจริญเข้ามาตรงนี้เองเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่เกษตรกร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ ก็ปลูกตั้งแต่ที่เรารู้จักกันนี้แตงโม
อื
นะฮะ
ม
ผ่านรังสิต
ค่ะ
ผ่านรังสิตแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือเห็นไหมฮะหลักฐานมันบ่งบอกว่าที่เนี่ยเป็นใช้ชีวิตอยู่กับทุ่งน้ำ
ค่ะ
เพราะนั้นแนวคิดเราก็บอกนั้นฟื้นทุ่งน้ำรังสิตกลับมาโดยให้สวนสัตว์แห่งนี้เป็นตัวแทนนั้นคอนเซปต์ก็คือสวนสัตว์แห่งนี้เล่าเรื่องโดยทุ่งน้ำ ทุ่งน้ำที่เกิดขึ้นแต่ละทวีปเป็นอย่างไรสัตว์มีความเป็นอยู่สอดคล้องกันอย่างไร อันนี้คือฟื้นทุ่งน้ำรังสิตขึ้นมา
อืม ถ้าเกิดว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย ประชาชนนอกจากจะเข้ามาเยี่ยมชมศึกษาเรียนรู้แล้ว เห็นว่าจะเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของของปทุมธานีด้วยเลยใช่ไหมคะ
ในส่วนของ สวนสัตว์เนี่ย ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการเกิดขึ้นของสวนสัตว์ที่ผ่านมาในอดีตไม่ว่าสวนสัตว์จะไปเกิดที่ไหน จุดเด่นของสวนสัตว์จะดึงผู้คนเข้ามาหา ด้วยความเป็นสวนสัตว์ที่คนให้ความ ชื่นชอบนะครับแล้วก็รู้จักว่ามาที่นี่แล้วมีความสุขมาที่นี่แล้วมีประสบการณ์การเรียนรู้มาที่นี่ได้เห็นชีวิต ดังนั้นเมื่อสวนสัตว์มาอยู่พื้นที่ตรงนี้ปทุมธานีจะมีพื้นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดหมายปลายทางของผู้คนจากทั้งประเทศที่จะเข้ามาที่นี่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ ที่เรามีอยู่แล้วในจังหวัดปทุมธานีทั้งหมดนะครับเราต้องการให้พื้นที่นี้เรียกว่าย่านแห่งการเรียนรู้ธัญบุรี
อืม
เรามีมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ สองสาม แห่งที่นี่
ค่ะ
เรามีพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติพิพิธภัณฑ์ข้าวไดโนเสาร์ท้องฟ้าจำลองอยู่บริเวณนี้หมดเลย
ค่ะ
ดังนั้นถ้าสวนสัตว์มาเติมอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งแห่ง ทั้งหมดนี้จะถูกให้คนทั้งประเทศวิ่งมาที่ธัญบุรีแล้วใช้ชีวิตเรียนรู้เมืองนี้ทั้งเมืองก็จะครบถ้วนครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้สันทนาการ แล้วก็น่าจะเป็นจุดดึงดูดไม่เพียงแต่คนไทยนะคะ นักท่องเที่ยวเองก็น่าจะเป็น จุดหมายใหม่ที่เขาจะมาที่นี่
ครับ เราเราคาดหวังว่าสวนสัตว์เนี่ยมีคนเคยพูดไว้ว่าสวนสัตว์แสดงวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆ ดังนั้นนักท่องเที่ยวหลายคนที่ไปในต่างประเทศประเทศใดประเทศหนึ่ง ถ้าเขาจะเรียนรู้วัฒนธรรมอย่างง่ายนะครับว่าวัฒนธรรมของคนที่นั่นเป็นอย่างไรเขาไปดูสวนสัตว์
ค่ะ
คนที่นั่นรักสัตว์ไหมคนที่นั่นดูแลสัตว์ดีไหมคนที่นั่นใส่ใจสิ่งแวดล้อมไหมคนที่นั่นรักสะอาดไหมไปดูในสวนสัตว์จะเห็นเลยว่าสวนสัตว์จะบอกทุกอย่างเลยเพราะว่าสวนสัตว์เป็นแหล่งรวมผู้คน
อืม
คนในประเทศนั้นจะมาดู ถ้าสวนสัตว์แห่งนั้นดูแลสัตว์ดี ขนาดสัตว์ยังดูแลดี สวัสดิภาพไม่ต้องห่วง
อ่า
ดีแน่นอน สอง มีการส่งเสริมความรู้ไหม ถ้าในสวนสัตว์แห่งนั้นส่งเสริมความรู้แม้กระทั่งในสวนสัตว์แสดงว่าเมืองนั้นเนี่ยส่งเสริมความรู้ให้ผู้คน
อืม
ดูแลสิ่งแวดล้อมไหม ถ้าในสวนสัตว์ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม เมืองนั้นดูแลสิ่งแวดล้อม เพราะนั้นสวนสัตว์จะเป็นตัวบ่งบอกวัฒนธรรมของเมืองนั้นๆ
ค่ะ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงพระปรีชาญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากขนาดไหนคะ เพราะว่าหลายคนตอนแรกที่มีข่าวเนี่ยก็คือปิดเขาดินปิดเขาดินอาจจะรู้สึกไม่ดีกับความผูกพันกับเขาดินวนาที่มีมาแต่เดิมใช่ไหมคะ
ครับ
แต่พอตอนหลังเนี่ยเราเริ่มได้รับรู้เรื่องราวของสวนสัตว์แห่งใหม่ พื้นที่ใหญ่ขึ้น จะทันสมัยมากขึ้น จะสมบูรณ์แบบมากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้คนค่อยๆเห็นพระปรีชาญาณว่าเอาล่ะเขาดินเนี่ยย้ายมาตรงนี้เถอะอะไรต่างๆนานาอยากให้ท่านเล่าเรื่องของเอ่อพระราชวิสัยทัศน์หรืออะไรต่างๆที่ทำให้เป็นที่มาของการพระราชทานที่ดินในพระปรมาภิไธยผืนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่ทรงพระราชกรุณาที่ดินแปลงนี้ให้ หนึ่งในนั้นเนี่ยท่านเห็นท่านท่านทรงมีพระราชวินิจฉัยส่วนพระองค์ว่าการที่จะมีสวนสัตว์ที่ดีจะเป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ เขาดินเนี่ยเป็นสวนสัตว์ที่อยู่มานาน การพัฒนาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เมืองเนี่ยมันถูกบีบรัดเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะให้สวนสัตว์เป็นตัวแทนของประเทศได้ควรจะมีพื้นที่ให้สักที่หนึ่ง
ค่ะ
ท่านก็เหมาะให้องค์การสวนสัตว์ไปเลือกเลือกสรรที่นะครับ หลายที่ก็อาจจะไกลไปใกล้ไปนะครับ จนมาที่แปลงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพที่สุด แล้วก็มีพื้นที่ว่างเหมาะสม แล้วก็สามารถที่จะใส่เรื่องราวต่างๆเข้าไปได้ โดยที่ใช้ความรู้ขององค์การสวนสัตว์ดีก็ดี หรือว่าความรู้ที่คนสวนสัตว์เนี่ยไปเรียนรู้มาจากสวนสัตว์ที่เป็นมาตรฐานระดับโลกเนี่ยมาพัฒนาที่นี่ เพราะฉะนั้น ท่านท่านเองก็คงจะมีพระวิสัยทัศน์ว่า หากเกิดเรื่องอย่างนี้ในประเทศไทยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อคนไทยทั้งในปัจจุบันและที่สำคัญคือในอนาคต เพราะสวนสัตว์เป็นสิ่งก่อสร้างที่มีชีวิต
ค่ะ อืม
จะโตขึ้นโตขึ้นและจะอยู่ไปเป็นร้อยปี
ค่ะ ค่ะ
หลายร้อยปีเหมือนที่สวนสัตว์ในต่างประเทศมีอยู่
สุดท้ายค่ะอยากจะเชิญชวนประชาชนที่รอติดตามข่าวยังไงคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีมินิซูก็ได้รับความสนใจเยอะมาก
ครับ
คนก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ แล้วก็เป็นการสร้างการรับรู้ว่าต่อไปเนี่ยบริเวณนี้จะมีสวนสัตว์แห่งใหม่ใหญ่โตทันสมัยนะ พอไม่ไม่มีมินิซูแล้วเนี่ยหลายคนก็อาจจะเฝ้าติดตามข่าว อยากให้ท่านพูดกับประชาชนนิดนึงค่ะ
ในส่วนของสวนสัตว์ที่เราเรียกมินิซูต้องขอบคุณนะครับ ในช่วงที่ที่ดินยังว่างเปล่าอยู่ยังไม่ได้งบประมาณ องค์การสวนสัตว์ก็เอาพื้นที่เล็กๆประมาณสักสิบไร่มาทำเป็นมินิซูเพื่อ ให้ทุกคนเข้ามาดู แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย
ค่ะ
นะมีคนเข้ามาติดตามเป็นแฟนคลับเราอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังตามเราอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณแต่มินิซูก็จำเป็นต้องส่งคืนสัตว์กลับไปทางสวนสัตว์ในภูมิภาคที่เรายืมมานะครับ เพื่อเอาพื้นที่แปลงนี้มาก่อสร้าง เพราะว่าถ้ามีสัตว์อยู่ก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ
ค่ะ
ต่อจากนี้ไปก็เราพยายามจะสื่อสารเล่าเรื่องให้ฟังทุกตลอดช่วงระยะเวลาที่เหลือประมาณ สองถึงสาม ปีหรือ สี่ ปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
จะมีทุกช่วงเวลาที่เราจะเล่าความก้าวหน้าให้ฟัง
อืม
ช่วงที่สวนเฉลิมพระเกียรติเสร็จคิดว่าในประมาณอีกสัก เจ็ดแปด เดือนเสร็จเนี่ยก็อาจจะมีการเชิญชวนประชาชนมาร่วมปลูกต้นไม้
อ๋อค่ะ
บริเวณสวนแห่งนี้นะครับ พอเริ่มมีส่วนแสดงเราจะเริ่ม เล่าเรื่องสัตว์แต่ละชนิดที่จะมาอยู่ว่าเขาจะมาจากไหนมาอย่างไรหน้าตาเป็นอย่างไรจะมีข่าวสารพวกนี้บอกประชาชนอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
ไม่ให้เหงา นะครับแล้วก็ในระหว่างนี้เราก็จะเชิญชวนไปที่สวนสัตว์ของเรา
ค่ะ
ทุกแห่งทั่วทุกภูมิภาคไปดู
ไปเที่ยวที่อื่นก่อน <laughs> ค่ะ
ไปดูชีวิตเหล่านั้น
อืม
แล้วบอกเราได้ว่า เราเราอยากให้เขาอยู่ดีกว่านี้อย่างไร เราอยากให้เห็นอะไรที่ที่นี่เราจะได้มาปรับปรุงมาเติมเต็มสิ่งที่ยังขาดอยู่แต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสวนสัตว์แห่งนี้เราตั้งใจจะทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
อืม อืม ค่ะ
ทั้งคนและสัตว์ให้มีความ เท่าเทียมกันในแต่ละมิติที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในพื้นที่ประมาณสามร้อยไร่แห่งนี้
ค่ะ
ให้ทั้งสองฝั่งมีความสุขพร้อมๆกัน
ค่ะ ไม่ใช่เอามาขัง ไม่ใช่เอามาอยู่ในที่อันจำกัด แล้วพวกเราไปดูในภาพจำของสวนสัตว์สมัยก่อนอีกต่อไปค่ะ
ครับ ครับ นั่นคือสวนสัตว์สมัยใหม่ครับสวนสัตว์ในยุคศตวรรษหน้าในยุคอยู่ที่ในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเป็นสวนสัตว์ที่ทุกคนรู้สึกดีกับความเป็นสวนสัตว์ สัตว์จะอยู่อย่างเป็นอิสระ
อื
ภายใต้พื้นที่ที่ถูกจัดสรรไว้ให้ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด คนจะต้องใช้ชีวิตร่วมอยู่กับเขา ถ้าสัตว์นอนคนก็มานอนด้วย มาเฝ้าดูข้างหน้า ถ้าสัตว์หลบไปอยู่ตรงไหนก็ไปแอบดู ไม่ใช่ไปเรียกเขาออกมาให้ดู เราต้องไปแอบดูเขา เราต้องเป็นฝ่ายค้นหา ที่ที่สัตว์จะมีชีวิตอยู่ในพื้นที่ที่เราเรียกชื่อเต็มของมันนะครับ ที่บางท่านอาจจะเรียกว่าซู แล้วก็บอกว่ามันคือสวนสัตว์ จริงๆแล้วมันคือ zoological ซึ่งแปลว่า สัตววิทยาเป็นเรื่องราวที่เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ นะครับ มันคือพื้นที่ที่นำสัตว์มาให้เราเรียนรู้ชีวิตซึ่งกันและกัน นะมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว
นอกจากองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ได้รับพระราชทานที่ดินเพื่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่บนเนื้อที่ สามร้อย ไร่แล้ว นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยซึ่งมีที่ตั้งในกรุงเทพมหานครและในส่วนภูมิภาค เพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงาน สถานศึกษา และเพื่อเป็นประโยชน์ในทางราชการตลอดไป รวมแล้วมากกว่า สี่พันแปดร้อยห้าสิบสี่ ไร่ นอกเหนือไปจากการพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อช่วยเหลือพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าที่ประสบความเดือดร้อนทุกข์ยาก และในสถานการณ์วิกฤตต่างๆ ด้วยทรงห่วงใยในอาณาประชาราษฎร์และทรงพร้อมพระราชทานความช่วยเหลือในทุกด้าน ด้วยน้ำพระราชหฤทัยเมตตาแห่งพระราชาผู้ทรงธรรม
โปรดติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ์ได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ